คุณแม่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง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  จ้า คุณ นักแข่งจ้ะพี่น้อง เอ้ามื้อนี้เอาถุงมาอีกเด้อจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดตับเต่าออกครับป๊อบก็เตรียมถุงมาพร้อม คาดว่าสิได้ใส่ถุงเด้อจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านจ้า นี่มาพบกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพบกันในเสาร์ของวันที่15พฤษภาคมปีพ.ศ. 2568จ้ะ มื้อนี้พาเขาป่าแต่เสาร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาหาตามเห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง แต่คอยรอลุ้นคอยติดตามน้องสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่จ้ะพี่น้องสิเต็มสองกระตาบ่จ้ะ หลังจากเมื่อวานนี้สาวป๊อบหยุดไปมื้อนึงจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมน้ำสาวป๊อบจ้า เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง มันมาซองเห็ดผึ้งเด้อจ้ะเห็ดผึ้งตันจ้ะ งามๆเลยจ้าพี่น้องมึงเนี่ย
อ๋อเพิ่นเฮ็ดตับเต่า
โอ้ย
เพิ่นจะเกิดน้ำกันมาเดียว
เห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง
สามต้น
มันเป็นตุ๊กตาพาดพุ่น
คิดไปเด้อเฮ้ยตับเต่าเด้อ
เห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้องแม่เนี่ย ครั้งแรกติดมาไต่เห็ดตับเต่าเด้อจ้ะเป็นจ้ะ
ไปง่ายๆเด้อ พี่น้องเต่าเนี่ย
เห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าครับแรก
พี่น้อง ขาใหญ่เลยจ้ะโอ้ยถือฝนละหลังเหลื่อมละมับ
โอ้มันเหลือมเนาะ
ดอกนึงจ้ะพี่น้อง
ไปอาบน้ำ
ดอกนึงจ้ะ
เอาไงพี่น้อง
โอ้ ดอกกำลังงาม
สุดยอดความหมานอยู่คือเก่าละพี่น้องเก่านี่
ดอกนึงจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง
ขาตันตา หลังจากเมื่อวานหยุดไปมือนึงจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็นำความหมานมาฝากอยู่คือเก่าละจ้ะ
จ้า
คู่จ้า
เป็นสายเลย
กับพี่อยู่ทั้งนี้กับพี่คือกันเด้อพี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยพี่ หนึ่ง โอ้ยมึงไงจ้ะพี่น้อง ดอกกำดับ อีกดอกนึงข้างในจ้ะ ดอกนึงจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า ตัวนี้
เฮ็ด
พี่น้องเนี่ย
คือของมันหลายอย่าง
นี่จ้ะ เห็ดตับเต่า โอ้ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้องหันเคลียร์ไปดอกนึงโอ้พุ่นอีกดอกนึง เห็นแล้วจ้าพี่ สวยเลยจ้า เก็บเห็ดกับฝนตกจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเก็บเห็ดกับสาวปอบจ้ะ โอ้ยน้อง โอ้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ โอ้แนมเห็นอยู่เลยจ้ะพี่น้องข้างใน งามนะจ๊ะ3ดอกแพ็คคู่แพ็คขี้เลยจ้ะพี่น้องพี่ อีก คุณอีกจ้ะ โอ้ก็เห็นเหลืองๆจ้ะพี่น้องนี่ เห็นไหมจ้ะพี่น้องนี่ ตับเต่าด้วยจ้ะ นี่ก็บอกโอ้ยดอกนึง โอ้ยทางในพุ่น มาเด้อจ้ะพี่น้อง พอฝนตก มันจะหัวพุ่นเด้อ นี่จ้ะโอ้สวยๆเลย พี่น้อง
โอ้ย
ปาดขาเพิ่น มันสลายจ้ะพี่น้องนี่
ได้
ขา อุ้ยดอกหน่อยก็มี
ก็ได้คือได้
พี่น้องนั่นนี่
แม่นพี่กายได้ถอดเสื้อใส่ไม่ไหมนี่
เมียนจ้ะ
นะ
สองชมพูจ้า
อ๋อเทื่อแรกพี่น้องไม้นี่ปีนี้
สองดอกแบบงาม สองตูม โอ้ยจ้ะพี่น้องมึงนี่ มึง เห็ดตับเต่าจ้ะ โอ้ โห แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง เอาคุยน้ำกันกับสาวป๊อบจ้ะพี่น้อง ตัดขาที่หลังเด้อจ้ะพี่น้องอ่ะหมานแล้วจ้ะหมานแล้ว โอ้ยเป็นเด้อ โอ้ย โอ้ย มื้อนี้บ่ผิดหวังจ้ะพี่น้องมึงนี่ ตัดขาที่หลังเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดหลายแฮงจ้ะ โอ้ยยืมมือมาเด้อจ้ะพี่น้อง พี่ ปัดโอ้ยเป็นเงาเลยจ้า เงาเลยจ้ะพี่น้องเงาเลย โอ้ย โอ้ยคักคัก แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง พี่ น้ำมาจ้ะ นี่ เงาเงาเลยจ้ะพี่น้อง พี่ เก็บ ผู้เดียวก็สิสาแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้เอาถุงมาอีกเด้อจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดตับเต่าออกครับปอบก็เตรียมถุงมาพร้อม คาดว่าสิได้ใส่ถุงเด้อจ้ะ พี่น้อง แค้นเฮ็ดมื้อนี้ แค้นเฮ็ดจ้ะแค้นเฮ็ด พี่ สิแกงแน่เด้อจ้ะกล่อง พอเฮ็ดหลายจ้ะพี่น้องตื่นเต้น ตื่นเต้นจ้ะพี่น้องตื่นเต้น ด อุ้ย คักคักคัก พี่อีก เก็บผู้เดียวก็เอ้ยผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้องนี่ พี่น้องนี่ พี่น้อง อีกจ้ะนำมาจ้ะพี่น้องป้าดมันโผกมาโผกจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย นี่จ้ะ ป้าดเห็ดตับเต่าออกแล้วจ้ะพี่น้อง พี่อีก ถัดมาเม็ดเอ้ย เอ้ย อุ้ย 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 อุ้ยแม่นเบิดจ้ะพี่น้องคุณหลังไหนอีก ตาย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 เอ้ย อุ้ย เป็นเงาเป็นกอเลยจ้ะคุณนิก อุ้ย คุณ นำมาจ้ะพี่น้อง นำมา อุ้ย พี่อีก ทางที่มาได้จ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้อง พี่อีก เป็นเงาเลยจ้ะ อุ้ยอุ้ยพี่อีกครับอุ้ยแหลมไปแต่สีแมนเบิดจ้ะพี่น้องมาพี่มาพี่ คุณ เอาถุงมาอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ อุ้ย เป็นเงาเป็นเงาเลย <laughs> ป๊าด คุณอีกข้างในจ้ะพี่น้องพี่ป๊าดมาทั้งพี่จ้ะมาทั้งพี่ อ๋อ พี่ เห็นแล้วจ้ะ โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ขณะนี้กระตาเต็มจ้ะพี่น้องป๊าดเบิ่งนี่ คุณจ้ะพี่น้องนี่นี่ มีแต่เห็ดจ้ะมีแต่เห็ดคุณ ป๊าดคุณ อุ้ย คักไปเด้อจ้ะมัน อุ้ยกล่องจะสิไปทางใดจ้ะหลายแฮง เป็นสันเป็นสันเลยจ้ะ ไม้นี่บ่ผิดหวังเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้กระตาเตาปอบเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ถือว่า บ่ผิดหวังจ้ะพี่อีก ยืดมือมาเก็บเด้อน่ะอยู่พินผู้เฮ็ดหยังมาโผดมาโผ ปีกายนี่นั่งจนหวาจ้ะพี่น้อง มาเกิดปีนี้จ้ะทั้งนี้ อีก จ้ะ มันเบิด เนาะ มันเป็นเบาโพด แต่เห็ด เป็นสั่นเลย โอ้ข้างในสิจ้ะ ตัวใดหงแห้งตะปบกับบัวไทยเด้อจ้ะพี่น้องเอาเลยจ้ะ พี่น้อง อีก ป้าด เดี๋ยวทาง แต่เห็ดเห็ดเห็ดจ้ะพี่น้องมึงนี่เห็ด เป็นเหงาเลยจ้ะ
เอามาเดี๋ยวเต็มท้องกระตาพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่มาเด้อตะเดียมงามแห้งสิ
แม่นเบิด ออกโพดโดพี่กายบ่ออก
น้ำไปอ๋อ
เพิ่นกันที่ล่ะ ปื้ยคุณแม่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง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  คักคักจ้า พุ่น คักแห้งจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเนี่ยเป็นสั่นเลยพุ่นคือไปเทิงพุ่น พี่น้อง
ไปเนี่ย ย่าหาหยอกเป็นยังที่หาหยอกแต่ย่ำเป็นคนเยอะเยอะค่าเก็บไว้ เอาไม่ได้เอฟซีพี่น้องเลย
ยื่นมือมาเด้อจ้ะพี่น้อง
บอกดูเลยเด้อเป็นของเฮ็ด
เก็บน้ำกัน
เป็นเรื่องราคาแพงเนี่ย
โหด
พี่น้องพ่อพี่พ่อน้องเสาร์วันที่15บรรยากาศฝนตกๆเด้อพี่น้องแต่ว่าความหมานี่พาสายฝนเลยพี่น้องมึงนะ
โอ้ย
เกิดแล้วคุณ
โอ้ย
พี่พ่อใหญ่เอ้ย
เป็นสั่นเป็นสั่นเลยพี่น้องเลย
แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง
พ่อใหญ่เอ้ย
พูดเขาพี่
ไอ้
หางกันใหญ่เลยพี่น้อง ผมมีแนวใส่ดอก โอ้ผมตึงๆอย่างพี่น้อง
อุ้ยโผดโผ
มึงเนี่ย แม่นเบิดอร่อยพี่นี่แต่เฮ็ดพี่น้อง
เหมือนยังวะ
นี่แต่เฮ็ดพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง
สาวขึ้นมาเลย
นี่แต่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเขาคักแท้
คุณอีก ตอนนี้ก็เต็มเป็นทีเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้องกระตาอุ้ยตัวนั้นของเอือกับอายกันจ้ะจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดตาม
ตอนนี้ได้ใส่ถุงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ปาดพุ่น จ้ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวเป็นเลื่อมๆเลย พุ่น นี่แต่เห็ดจ้ะพี่น้อง นี่ บายแล้วก็เอาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เอา ยืมมือมาซอยซับๆเด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายคลิปผู้เดียวกะ ลำบากเด้อจ้ะ ค่ะจ้ะพี่น้องมึงพูด พูดอีก พี่ พี่ พาทางไหนคุณจ้ะพี่น้อง
เอากระตามาสองเลย
อีก
เลยเอามาสาม
เอามาสาม
กระบุง
เป็นกระบุง
จ้ะพี่น้องนี่
อื่นให้เจ้า
แม่น แล้วสิข้ากัน
อีก อีกจ้ะ
ทดสอบ
สวยๆ จะบอกเนี่ย พี่
เป็นหมัน
มือโหโถ จะพี่น้อง พี่ แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง จ้ะ ถือฝนหัวเหลือมๆเลยพี่น้องเนี่ย คุณอีก นี่จ้ะ พี่ ดอกนี่จ้ะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งยอดใดยอดมันมื้อนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปใส่เด้อจ้ะพี่น้องห่มเดียว สองกระตา ก็เลยมาเทใส่ถุงไว้จ้ะ พูดเก็บผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้อง ความอลังการมื้อนี้สุดยอดเลยจ้ะ บางช็อตบางตอนสปอบกะบ่ค่อยได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้องเก็บผู้เดียวถ่ายคลิปผู้เดียวก็เลยเก็บเอาเลยจ้ะดอกกำลังงาม ดอกนึง ฮะ อันนี้เป็นดอกหน่อยเด้อจ้ะ ดอกงามจ้ะพี่น้อง ให้หลักขึ้นอยู่นี่โอ้นี่
พี่น้องเลย ผมมีคำอธิบายล่ะพี่น้องเบิ่งวิดีโอเอา โอ้
เต็ม
กระเบเดี๋ยวใส่ถุงไว้ก็มี
พี่ เคลียร์ไปนำ
เฮ้ย
พี่น้อง ถ้าบ่สังเกตบ่เห็นเด้อจ้ะนี่เห็นขาเป็นดอกนึงจ้ะ นี่ดอกนึงจ้ะ
นี่ แม่นเบิดตอนนี้
สองจ้ะพี่น้อง สามสี่
มาเบอร์ก็ได้ครับ
โอ้อยู่ทางใต้ก็แม่น เห็นแนมเห็นลงไปดอกหนึ่ง มีนี่สามดอกจ้ะ สองดอกจ้ะ งามจ้ะพี่เอ้ยพี่
อือฮึ
ปอบที่มันไปใส่
กินมากครับ
นี่จ้ะพี่น้อง ยืมมือมาเก็บเป็นสาวปอบเด้อจ้ะ มุมเดียวนี่บ่ทันไปใส่จ้ะพี่น้องนี่ กลับมาเก็บหม่องเก่าจ้ะพี่น้อง มันจะออกเป็นหม่องเป็นบอนจ้ะพี่น้อง บ่ได้ออกทั่วไปจ้ะ
ออกหลายปีเลยพี่น้องไม้เนี่ย
สำหรับคลิปวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2568จ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดมานมื้อนี้ อลังการเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี้เต็มไปสองกระตาจนได้เทใส่ถุงไว้แล้วจ้ะพี่น้องก็ย่างไปเบิ่งอีกเกาะหนึ่งบ่มีจ้ะพี่น้อง ก็มีอยู่เกาะเดียวจ้ะ ถือว่าออกคักออกแน่เด้อจ้ะพี่น้อง สองกระบุงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจนได้ใส่ถุงพุ่นละจ้ะ ยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็ถือว่าอลังการอยู่เด้อจ้ะพี่น้องหลังจากหยุดไปมื้อหนึงจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2568จ้ะพี่น้องยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอลังการคือเก่าจ้ะ หลักๆจะเป็นเห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง ได้ไม้เดียวได้เกาะเดียวจ้ะ นำความอลังการมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าจ้ะหลังจากเมื่อวานนี้หยุดไปทำธุระมื้อหนึงเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มือก็คอยรอลุ้นนำสาวปอบเด้อจ้ะว่าสาวปอบสิพาไปป่าใดไม้ใดจ้ะพี่น้องสำหรับหมายของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า